สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะคะ คุณครู ความรู้เดิมเมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะ วันอังคารที่แล้วนะคะ เราพูดถึงโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ซึ่งโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ก็จะมีรากใช่ไหมคะ รากก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ ต่อมาก็คือส่วนที่อยู่เหนือดินขึ้นมาก็จะเป็นลำต้นนะคะ และต่อมาก็จะเป็นใบดอกและผลใช่ไหมคะ ผลภายในผลก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะ แล้วเมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะ คุณครูก็พูดถึงโครงสร้างอย่างที่หนึ่งก็คือรากใช่ไหมคะเด็กๆ รากนะคะ รากทำหน้าที่อะไรคะทบทวนความรู้เดิมนะคะ เด็กๆ รากทำหน้าที่อะไรคะถูกต้องค่ะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารที่อยู่ในดิน เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชให้มีการเจริญเติบโตนะคะ นอกจากว่าอาจจะดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารแล้วนะคะ รากยังทำหน้าที่ยึดลำต้นไม่ให้โค่นล้มนะคะต่อมานะคะ เรามาดูนะคะว่ารากมีกี่ชนิดคะเด็กๆ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูพูดแล้วรากมีอยู่2ชนิดก็คือ 1 รากแก้ว 2 ก็คือรากฝอยนะคะ เรามาดูรากแก้วนะคะ อย่างภาพที่2นะคะ ภาพที่2ตรงนี้ก็คือพืชที่มีรากแก้วนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สีเทาๆตรงนี้นะคะ นี่ก็คือรากแก้วนะคะ เขาจะมีขนาดใหญ่และมีความแข็งแรงสามารถยังลึกลงไปในดินได้ลึกนะคะ กว่ารากฝอยนะคะ เขาจะยึดลำต้นไม่ให้โค่นล้มได้ดีกว่ารากฝอยนะคะ ต่อมาภาพที่1หรือภาพแรกนะคะ นักเรียนดูที่รากนะคะ เป็นรากของต้นหญ้านะคะ จะเป็นระบบของรากฝอยนะคะ สังเกตว่ารากฝอยนะคะ จะอยู่กันเป็นกระจุกเป็นฝอยๆนะคะ มีขนาดเล็กเยอะแยะนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารากฝอยนะคะสำหรับวันเราจะมาเรียนโครงสร้างของพืชอย่างที่2นะคะ ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นภาษาอังกฤษนะคะ stem นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ stem Stem แปลว่าลำต้นนะคะนักเรียนดูรูปภาพก่อนที่จะไปดู หน้าที่ของลำต้นนะคะ นักเรียนดูรูปภาพของต้นไม้นะคะ ส่วนไหนที่เป็นลำต้นคะ เด็กๆสีอะไรเอ่ย สีเขียวไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ส่วนที่เป็นลำต้นก็คือสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ก็คือลำต้นนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้แล้วว่าลำต้นของพืชก็คือส่วนไหนนะคะทีนี้เรามาดูหน้าที่ของลำต้นนะคะ ลำต้นทำหน้าที่นำน้ำ และแร่ธาตุที่รากดูดขึ้นมาไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ เป็นทางผ่านของน้ำและแร่ธาตุอาหารที่จะไปเลี้ยงใบดอกผลนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะลำต้นยังทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบเพื่อให้ได้รับแสงแดดเพื่อที่จะสร้างอาหารได้นะคะ นี่คือหน้าที่ของลำต้นก็คือนำน้ำและแร่ธาตุอาหารนะคะ เป็นทางผ่านไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชและชูกิ่งก้านใบค่ะ เรามาดูลักษณะของลำต้นของพืชนะคะ คุณครูจะแบ่งลักษณะลำต้นของพืชออกเป็น2ส่วนหรือ2ประเภทใหญ่ๆนะคะ 1ก็คือลำต้นตั้งตรงนะคะ 2 ลำต้นเลื้อยพันนะคะ มาดูความแตกต่างของลำต้น2ชนิดนี้กันเลยค่ะ ชนิดที่1ก็คือลำต้นตั้งตรงนะคะ คุณครูก็จะนำภาพของพืชที่มีลำต้นตั้งตรงนะคะ อย่างเช่นต้นอะไรคะ ส่วนนี้ก็คือลำต้นของไผ่นะคะ นักเรียนเคยเห็นนะคะเด็กๆ นักเรียนจะสังเกตว่าในภาพนะคะลำต้นของไผ่นะคะ เขาจะตั้งตรงและมีเป็นข้อป้องนะคะ ต่อมาค่ะก็คือ ต้นอะไรคะ ภาพที่2ต้นมะพร้าวถูกต้องค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าลำต้นของต้นมะพร้าวจะตั้งตรงนะคะ ส่วนที่เป็นลำต้นก็คือส่วนที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ภาพที่3นะคะ ลำต้นของอะไรคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย ค่ะ ก็คือลำต้นของอ้อยนั่นเอง ลักษณะคล้ายๆกับลำต้นของไผ่เลยนะคะ ตั้งตรงนะคะ ส่วนที่เป็นสีแดงเนาะ สีน้ำตาลเข้มๆตรงนี้ เราเรียกว่าลำต้นของอ้อยนะคะ เขาจะตั้งตรงมีเป็นข้อป้องเหมือนไผ่เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างของลำต้นของพืชที่มีลักษณะตั้งตรงนะคะ ประเภทที่2นะคะ ก็คือลำต้นเลื้อยพันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆไปดูเลย ดูภาพค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของพืชอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ลำต้นของพืชในภาพนี้ก็คือตำลึงนะคะ ต่อมาก็เป็นตำลึงเหมือนเดิมนะคะ ตำลึงเขาจะมีลำต้นที่อ่อนนะคะ ไม่ได้แข็งแรงนะคะ เขาก็เลยจะเลื้อยพันนะคะ กับรั้วบ้าง กิ่งไม้บ้าง ตอไม้บ้างนะคะ เราเรียกว่าลำต้นเลื้อยพัน เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ตั้งตรง เขาจะเลื้อยพันไปเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบๆข้างเขานะคะ ต่อมานะคะ นี่ก็คือต้นของตำลึง พืชชนิดที่2ที่มีลำต้นเลื้อยพันนะคะ ก็คืออะไรคะ แตงกวา ถูกต้องค่ะ นี่คือแตงกวาลักษณะลำต้นนะคะ ก็เลื้อยพันไปเกี่ยวนะคะ กิ่งไม้นะคะ เหมือนกันกับตำลึงนะคะ ที่3นะคะ ก็คืออะไรคะเด็กๆ องุ่นนะคะ องุ่นก็มีลำต้นที่เลื้อยพันเหมือนกันนะคะ นี่คือองุ่นนะคะ ต่อมานะคะ เราเรียนแล้วเกี่ยวกับลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไรนะคะ ลักษณะลำต้นเป็นยังไง วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมน่ารู้ร่วมกันนะคะ เขาสั่งบอกว่าให้นักเรียนสังเกตลำต้นของพืช แล้วใส่เครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ ภาพที่1ค่ะ ภาพที่1เป็นภาพลำต้นของพืชอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือต้นมะม่วงนะคะ ลำต้นของต้นมะม่วงมีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่คะ ใหญ่นะคะ ต่อมาลำต้นของมะม่วงมีหนามหรือไม่มีหนามคะ ถูกต้องไม่มีหนามค่ะ ลักษณะของลำต้นตั้งตรงหรือว่าเลื้อยคะ ต้นมะม่วง ตั้งตรงค่ะ ถูก นะคะ ต่อมาเรามาดูภาพที่2ก็คือลำต้นของต้นกระบองเพชรหรือว่าแคตัสนั่นเองนะคะ นักเรียนคะส่วนไหนคือลำต้นของกระบองเพชรคะ สีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวถูกต้องค่ะ สีเขียวที่เรามองเห็นนั่นก็คือลำต้นของกระบองเพชร แล้วมีใบไหมคะเด็กๆนักเรียนเห็นใบของกระบองเพชรไหมคะ ไม่มีนะคะ กระบองเพชรเขาจะลดใบกลายไปเป็นหนาม เพราะเขาจะลดการสูญเสียน้ำ ลดการคายน้ำ กระบองเพชรเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งนะคะ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำเขาสัก1ครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ ไม่ต้องรดทุกวันนะคะ เพราะเขาจะดูดน้ำนะคะ รากของเขาจะดูดน้ำไปเก็บไว้ที่ลำต้น เราจะสังเกตเห็นว่าลำต้นของกระบองเพชรจะอวบนะคะ เพราะเขาเก็บกักน้ำไว้นะคะ วันไหนที่เขาไม่มีน้ำนะคะ เขาก็จะเอาน้ำจากลำต้นไปใช้นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่ากระบองเพชรไม่มีใบ เพราะเขาจะลดการคายน้ำ คือ ลดใบกลายไปเป็นหนามนั่นเองนะคะ เขาจะสูญเสียน้ำน้อยมากนะคะมาดูค่ะ ลำต้นของกระบองเพชรมีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่คะ เล็กค่ะ ต่อไปลำต้นมีหนามหรือไม่มีหนามคะ มีหนามนะคะ ลักษณะลำต้นตั้งตรงหรือว่าเลื้อยพันคะ ตั้งตรงถูกต้อง มาดูภาพต่อมาก็เป็นภาพของอะไรคะเด็กๆ ตำลึงนะคะ เป็นภาพของตำลึงนะคะ ตำลึงนะคะ มีลำต้นเล็กหรือว่าใหญ่คะ เล็กนะคะ มีหนามไหมคะ ลำต้นไม่มีนะคะ ลักษณะลำต้นตั้งตรงหรือว่าเลื้อยพันคะ เลื้อยพัน มาสุดท้ายค่ะ ก็คือกุหลาบใช่ไหมคะ กุหลาบมีลำต้นเล็กหรือว่าใหญ่คะ เล็กค่ะ มีหนามไหมคะ ลำต้นของกุหลาบมีหนามไหมคะ มีนะคะ ใครที่ตอบผิดนะคะ นักเรียนไปดูนะคะว่าลำต้นของกุหลาบมีหนามหรือไม่มีหนามนะคะ ต่อมาลักษณะลำต้นก็คือตั้งตรง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัดนี้คุณครูเพิ่งแจกไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ที่ผู้ปกครองมารับจะอยู่หน้าสุดท้ายนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าจงระบายสีรูปที่แสดงว่าลำต้นของพืชแตกต่างจากกลุ่มนะคะ ถ้านักเรียนตามไม่ทันนะคะ นักเรียนก็หยุดสต็อปไว้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ นักเรียนจะระบายสีนะคะลำต้นของพืชที่แตกต่างจากกลุ่ม ภาพที่1ก็คือมะม่วง ตำลึง บวบ นักเรียนอย่าไปสนใจรูปภาพนะคะ เด็กๆ นักเรียนดูที่ตัวหนังสือที่คุณครูเขียน ภาพแรกคือมะม่วง ตำลึง บวบ ลำต้นไหนที่แตกต่างจากเพื่อนคะ มะม่วงถูกต้องค่ะ นักเรียนก็ระบายสี ภาพแรกนะคะที่เป็นมะม่วง ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อมาเอาสีทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวเราระบายสีทีหลังนะคะ ต่อมาแถวที่2ค่ะ ภาพแรกก็คือพริกไทย ต้นข้าว ต้นยาง ใช่ไหมคะ ภาพไหนนะคะที่มีลำต้นแตกต่างจากเพื่อน นะคะ ภาพไหนคะเด็กๆ พริกไทยลำต้นเลื้อยพันนะคะ ต้นข้าวตั้งตรงค่ะ ส่วนต้นยางก็ตั้งตรง เพราะฉะนั้นเราจะระบายสี ภาพแรกก็คือพริกไทยนะคะ เขาแตกต่างจากเพื่อนนะคะ ต่อมาภาพที่3 แถวที่3 โทษทีนะคะเด็กๆ แถวที่3นะคะ แถวที่3 แถวสุดท้ายเลยค่ะ ภาพแรกก็คือมะพร้าว ไผ่ มะระ ใช่ไหมคะ ภาพแรกลำต้นตั้งตรง ไผ่ลำต้นตั้งตรง และภาพที่3ก็คือมะระเป็นลำต้นที่เลื้อยพันนะคะ นักเรียนอย่าไปดูรูปนะลูก ดูที่ตัวหนังสือรูปคุณครูเอามาหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นลำต้นที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือมะระแถวภาพนี้นะคะ เราจะระบายสี ภาพที่3นะคะทบทวนค่ะ แถวแรกเราระบายสีอะไรคะที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือมะม่วงนะคะ แถวที่2เราระบายสีอะไรคะ เราระบายสีภาพที่อะไรคะ ภาพที่1เพราะเขามีลำต้นที่แตกต่างจากเพื่อนนะคะ ส่วนแถวที่3เราจะระบายสีกระถางที่3นะคะ เด็กๆไม่ยากนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของลำต้นเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ